ยุคเซ็นโกคุ ซามูไร ฆ่าหรือถูกฆ่า ถ้าพูดถึงยุคที่ซามูไรต้องจับดาบสู้กันแบบไม่มีวันหยุด หักหลังกันเป็นว่าเล่น แล้วใครเก่งก็รอด ใครอ่อนก็จบเห่ไปแบบไม่เหลือซาก มันก็คงไม่พ้นยุคเซ็นโกคุ หรือที่บางคนเรียกว่ายุคสงครามระหว่างแคว้นนี่แหละ ลองนึกภาพดูนะ ญี่ปุ่นในช่วงนั้นไม่มีใครคุมประเทศจริงๆ ไม่มีจักรพรรดิที่มีอำนาจ ไม่มีโชกุนที่ยิ่งใหญ่ ทุกตระกูลซามูไรต่างพากันตั้งตัวเป็นใหญ่ แข่งขันกันเพื่อแย่งชิงดินแดนและอำนาจ ทุกคนอยากเป็นเบอร์หนึ่ง ไม่มีใครอยากอยู่ใต้ใคร แล้วคุณคิดว่ามันจะเดือดขนาดไหน ยุคแห่งการทรยศและสงครามไม่รู้จบ เรื่องทั้งหมดมันเริ่มจากสงครามโอนิน ซึ่งตอนแรกก็เป็นแค่ความขัดแย้งระหว่างกันตระกูลใหญ่สองตระกูล คือฮอสโซกาวะกับยามานะ แต่เรื่องมันไม่จบง่ายๆ ดันลากเอาตระกูลอื่นๆ เข้ามายุ่งด้วย สุดท้ายเกียวโตก็กลายเป็นสนามรบ เมืองถูกเผาราบเป็นหน้ากลอง คนตายกันเป็นเบือ แล้วที่โหดกว่านั้นคือไม่มีใครชนะ หลังจากนั้นญี่ปุ่นก็กลายเป็นแดนเถื่อนที่เต็มไปด้วยขุนศึกหรือไดเมียว แต่ละคนก็ตั้งตัวเป็นใหญ่ ไม่สนโชกุน ไม่สนกฎหมาย ใครมีดาบก็ใช้ ใครมีกองทัพก็ลุย บ้านเมืองลุกเป็นไฟไปหมด นี่เป็นช่วงเวลาที่คำว่าศัตรูเมื่อวานอาจเป็นพวกเราวันนี้ และอาจฆ่าเราพรุ่งนี้ คือเรื่องปกติที่สุดของโลก แต่ในยุคที่ทุกคนฟาดฟันกันเพื่ออำนาจ มีสามคนที่โดดเด่นขึ้นมา และกลายเป็นตำนานแห่งยุคเซ็นโกคุ พวกเขาคือโอดะ โนบุนากะ โทโยโทมิ ฮิเดโยชิ และโทกุงาวะ อิเอยาสุ โอดะ โนบุนากะ ไดเมียวสุดบ้าระห่ำที่เปลี่ยนสงครามญี่ปุ่น ถ้าจะมีใครสักคนที่กล้าหัวร้อนที่สุดในยุคนี้ ก็คงเป็นโอดะ โนบุนากะนี่แหละ แกเป็นหัวหน้าตระกูลโอดะที่ตอนแรกไม่ได้ใหญ่อะไรเลย แต่โนบุนากะเป็นคนที่โคตรจะคิดนอกกรอบ และไม่สนธรรมเนียมโบราณที่ซามูไรถือกันมาหลายร้อยปี แกเป็นคนแรกๆ ที่เอาปืนไฟมาใช้ในสงครามแบบจริงจัง แล้วก็ยิงทิ้งไดเมียวฝ่ายตรงข้ามรัวๆ เพราะโนบุนากะไม่ใช่แค่ซามูไรที่เก่งเรื่องดาบอย่างเดียว แต่เป็นนักวางกลยุทธ์โคตรอัจฉริยะ ช่วงที่โนบุนากะขึ้นมามีอำนาจ แกใช้เวลาประมาณ 20 ปี ตีแตกไดเมียวเป็นสิบๆ ตระกูล ไล่ต้อนโชกุนให้จนมุม และเกือบจะรวมญี่ปุ่นได้แล้ว แต่เพื่อนร่วมงานที่กลายเป็นศัตรู การทรยศของอาเคจิ มิตสึฮิเดะ กำลังจะได้ครองแผ่นดินอยู่แล้วแท้ๆ แต่ดันมาโดนลูกน้องตัวเองหักหลัง คนที่หักหลังโนบุนากะไม่ใช่ใครที่ไหน อาเคจิ มิตสึฮิเดะ ขุนพลคนสนิทของเขานั่นเอง วันนั้นโนบุนากะพักอยู่ที่วัดฮอนโนจิที่เกียวโต กำลังนั่งชิลๆ อยู่ดีๆ อาเคจิยกทัพมาเลย ทหารโนบุนากะที่มีอยู่ไม่กี่ร้อยคนสู้ไม่ไหว สุดท้ายโนบุนากะต้องทำฮาราคิรีฆ่าตัวตายในปี 1582 แต่ถึงโนบุนากะจะตายไป คนที่สืบทอดอำนาจต่อจากเขาคือ โทโยโทมิ ฮิเดโยชิ โทโยโทมิ ฮิเดโยชิ จากชาวนาสู่ไดเมียวที่รวมญี่ปุ่นได้สำเร็จ ถ้าโนบุนากะเป็นจอมมาร งั้นโทโยโทมิ ฮิเดโยชิ ก็คือจอมอหังการเลยล่ะ เพราะผู้ชายคนนี้ไม่ได้เกิดมาเป็นซามูไรด้วยซ้ำ เขาเป็นลูกชาวนา แต่ใช้ความสามารถของตัวเองไต่เต้าจนกลายเป็นแม่ทัพใหญ่ของโนบุนากะ และสุดท้ายขึ้นเป็นไดเมียวที่แข็งแกร่งที่สุดในญี่ปุ่น หลังจากโนบุนากะตาย ฮิเดโยชิก็จัดการกับอาเคจิ มิตสึฮิเดะ แล้วค่อยๆ กำจัดไดเมียวฝ่ายตรงข้าม จนญี่ปุ่นอยู่ใต้อำนาจของเขา แต่ความทะเยอทะยานของฮิเดโยชิไม่ได้หยุดแค่ญี่ปุ่น แกอยากยึดจีน เลยตัดสินใจยกทัพไปบุกเกาหลีในปี 1592 เพื่อใช้เป็นทางผ่านไปตีจีนของราชวงศ์หมิง แต่สุดท้ายแผนล้มเหลว กองทัพญี่ปุ่นต้องถอยกลับมา แล้วหลังจากนั้นไม่นาน ฮิเดโยชิก็ป่วยตาย ทีนี้ญี่ปุ่นก็เข้าสู่ช่วงที่เต็มไปด้วยการห้ำหั่นกันเพื่อแย่งอำนาจอีกครั้ง โทกุงาวะ อิเยยาสุ ผู้ที่เอาชนะทุกคนและกลายเป็นโชกุนแห่งยุคเอโดะ หลังจากฮิเดโยชิตาย ญี่ปุ่นก็เข้าสู่ศึกสุดท้าย ยุทธการที่เซกิงาฮาระ ในปี 1600 นี่เป็นศึกที่ตัดสินชะตากรรมของญี่ปุ่น และคนที่ชนะก็คือโทกุงาวะ อิเอยาสุ ชัยชนะครั้งนี้ทำให้อิเอยาสุสามารถขึ้นเป็นโชกุนของญี่ปุ่นได้สำเร็จ และก่อตั้งรัฐบาลโชกุนโทกุงาวะที่ปกครองญี่ปุ่นไปแล้วอีก 260 ปี ยุคเซ็นโกคุคือยุคที่ซามูไรต้องฆ่าหรือถูกฆ่า ยุคเซ็นโกคุเป็นยุคที่ไม่มีที่ว่างให้คนอ่อนแอ ทุกการทรยศคือเรื่องธรรมดา ทุกสงครามคือเรื่องปกติ และสามบุคคลสำคัญที่สุดที่เปลี่ยนแปลงญี่ปุ่นไปตลอดกาลก็คือ โอดะ โนบุนากะ จอมมารแห่งสงครามผู้เริ่มรวมญี่ปุ่น โทโยโทมิ ฮิเดโยชิ นักปกครองผู้ยิ่งใหญ่ ผู้รวมญี่ปุ่นได้สำเร็จ โทกุงาวะ อิเอยาสุ ผู้ชนะสงครามครั้งสุดท้ายและเป็นโชกุนที่ครองญี่ปุ่นไปอีกกว่า 2 ศตวรรษ นี่แหละเรื่องราวของยุคเซ็นโกคุ ยุคที่ซามูไรต้องเลือดตกยางออกทุกวันเพื่อแย่งชิงความเป็นใหญ่ หลังสงคราม ญี่ปุ่นเปลี่ยนไปตลอดกาล หลังจากโทกุงาวะ อิเอยาสุ คว้าชัยชนะเหนือทุกคนและขึ้นเป็นโชกุนในปี 1603 ญี่ปุ่นก็เข้าสู่ยุคใหม่ที่เรียกว่ายุคเอโดะ หรือที่บางคนเรียกว่ายุคแห่งความสงบหลังสงคราม ลองนึกภาพดูนะ จากประเทศที่เคยมีสงครามทุกวัน ฆ่ากันไม่เว้นแต่ละวัน อยู่ดีๆ ก็เข้าสู่ยุคที่ไม่มีสงครามเลยเป็นเวลากว่า 250 ปี แล้วทำไมถึงสงบได้ เพราะโทกุงาวะ อิเอยาสุเล่นล็อกทุกระบบไว้หมดแล้ว ซามูไรที่เคยออกไปรบต้องอยู่ในเมือง ทำงานเป็นขุนนางแทน ไดเมียวทุกคนต้องมีตัวประกันอยู่ที่เอโดะหรือโตเกียว ถ้าคิดก่อกบฏ ครอบครัวตัวเองตายก่อน ห้ามชาวบ้านถืออาวุธ ถ้าไม่ใช่ซามูไรห้ามมีดาบเด็ดขาด ญี่ปุ่นปิดประเทศ ไม่ติดต่อกับใครเลย ยกเว้นการค้าเล็กๆ กับดัตช์และจีนที่ท่าเรือนางาซากิ ระบบแบบนี้ทำให้ญี่ปุ่นสงบสุดๆ แต่ก็กลายเป็นประเทศที่ล้าหลังเมื่อเทียบกับโลกภายนอก จนกระทั่งเรือดำมาถึง จุดจบของยุคซามูไร ในปี 1853 อยู่ดีๆ ก็มีเรือรบของอเมริกา เรือดำ นำโดยพลเรือจัตวาแมทธิว เพอร์รี่ บุกเข้ามาที่อ่าวโตเกียวพร้อมกับปืนใหญ่และเทคโนโลยีทันสมัยสุดๆ อเมริกาบอกว่าเปิดประเทศซะ ไม่งั้นเราจะยิงพวกแกให้แหลก รัฐบาลโชกุนที่ไม่เคยเจออะไรแบบนี้มาก่อนถึงกับไปไม่เป็น เพราะรู้ดีว่าถ้ารบกับอเมริกาแพ้แน่นอน สุดท้ายโชกุนต้องยอมเปิดประเทศ ทำให้ญี่ปุ่นเริ่มเข้าสู่ยุคใหม่ที่เรียกว่ายุคเมจิ ซึ่งเป็นยุคที่ซามูไรถูกยกเลิกไปโดยสมบูรณ์ จากประเทศที่เต็มไปด้วยซามูไรและสงครามในยุคเซ็นโกคุ กลายเป็นประเทศที่ทันสมัยแบบยุโรปในเวลาไม่กี่สิบปี จากยุคเซ็นโกคุสู่จุดจบของซามูไร ยุคเซ็นโกคุ ซามูไรฆ่ากันทุกวันเพื่อแย่งอำนาจ ยุคเอโดะ ซามูไรต้องเก็บดาบเพราะประเทศสงบสุดๆ ยุคเมจิ ซามูไรถูกยกเลิกเพราะญี่ปุ่นต้องทันสมัย นี่แหละเรื่องราวของซามูไรจากจุดสูงสุดสู่จุดจบ ถ้าชอบเรื่องราวแบบนี้เพื่อนๆ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และติดตามกันไว้ เพราะยังมีเรื่องโหดๆ ของซามูไรอีกเพียบ ที่คุณอาจไม่เคยรู้